กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเนาะข่อยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดซุปผักกินพี่น้องซุปผักสูตรยอดฮิตใน TikTok พี่น้องตอนนี้โอ้ยฮิตกันกินแฮงพี่น้อง สูตรและวิธีการเฮ็ดตามมารับชมกันพี่น้อง เนี่ยจ้าได้ปลาน้ำโขงมาสองตอนน้อยๆ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ยผักกับผักออร์แกนิกผักบ้านๆบ้านเฮาพี่น้องผักปลอดสารพิษเฮานี่แหละเนาะ เอ่อมันมีหยังแหน่ที่มันมีหลายพี่น้องยอดมันต้นยอดมันแก้วแล้วแต่คนสิหาสรรหามาใส่เนาะอันนี้อะบ่รู้ว่ามันเป็นเป็นผักอิหยังแต่ว่า กินแต่น้อยเฒ่าใหญ่บ่บ่จักชื่อมันเด้อพี่น้องแต่มันกินได้พี่น้อง มีหลายอย่างมียอดบักบวบพี่น้องมีผักขาดผักอิหยังนี่แหละปนปะปนกันไปเนาะ ก่อนที่เราสิไปซุปก็ นี่เนาะพริกสุกดิบเราเตรียมไว้ก่อนเนาะเสียบไม้ เป็นพริกแนวอื่นก็ได้แต่ส่วนส่วนตัวข้อยเป็นคิดว่าพริกสุกดิบเวลาเราไปปิ้งหรือเราไปจี่มันสิหอมสิแซ่บต่างกันพี่น้องได้รสชาติเผ็ดมื้อนี้ข้อยใส่บักเป็นจำนวนหลายเด้อพี่น้องข้อยมักกินเผ็ดเวลาข้อยซุปผักข้อยเผ็ดเผ็ดพี่น้อง หอมหัวหอมนี่จักหัวหนึ่งก็ได้เนาะ เพื่อ มันต้องขาดบ่ได้อยู่แล้วเนาะเป็นหัวหอมไปจี่ไปปิ้งไปคั่วก็ได้พี่น้อง บ้านใดบ่มีกระทะเอ๊ยบ่มีเตาถ่านก็เอาไปคั่วเอาพี่น้อง ใส่พริกแดงนำปะปนกันไปมันค่อยแซ่บพี่น้อง หอมเพิ่มสีสันพร้อมเนาะ ผักซุปผักนี่ก็คือแบบว่ามีแต่มาแต่ด้นแต่น้อยน้อยพู้นล่ะพี่น้องเอื้อยเพิ่นซุปให้กินโอ้คือว่าแซ่บคัก กินกับข้าวก็อิ่มพี่น้อง บ้านเราเนาะมีก็กินบ่มีก็กินพี่น้องอยู่ไปกินไปตามตามบ้านตามสไตล์ โอ้ย เกิดเป็นคนบ้านนอกมันก็โชคดีอย่างหนึ่งเนาะ มีมีดีมีเสียปะปนกันไป เนี่ยครับพี่น้องข้างหม้อต้มน้ำน้ำป่นหรือว่าน้ำปลาแดกเรานี่แหละเนาะเพื่อจะ เพื่อจะเฮ็ดไอ้น้ำน้ำน้ำซุปมันหั้นเนาะใส่ชูรสน้ำอ่าน้ำปลาแดกพี่น้องโอ๊ยเว้าไปก็ ติดอ่างไปพี่น้องเนี่ยปลาน้ำโขงเราพี่น้องปลาน้ำโขงสองตัวน้อยน้อย ซื้อมาหลายอยู่แต่ว่าแบ่งไปไอ้ไปแกงใส่ไข่มดแดง นำผักบัวเรามามาปิ้งก่อนพี่น้อง ปิ้งผักบัวปิ้งปิ้งพริกปิ้งจี่เนาะเอิ้นคนลาวคนบ้านเราเอิ้นจี่ จากนั้นเรามาค้างค้างน้ำเพื่อ ทำการลวกลวกผักพี่น้อง เนี่ยจ้ะผักที่เราใส่ก็ ปะปนกันเนาะหลายอย่างเอิ้นว่าซุปผัก ซุปผักนี่คือบ่มีผักอย่างอื่นมีผักบ้านบ้านพี่น้อง เอามารวมมารวมกันแล้วก็เกิดเป็นซุปผักเออแซ่บ ได้ประโยชน์พร้อมเนาะ แถมยังแบบว่าปลอดสารพิษบ่มีเคมีเป็นผักบ้านบ้านเราพี่น้องบ่ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่มีการเด้งฝุ่นเด้งหยังเนาะปลูกรดน้ำตามธรรมชาติเราเนาะนี่ผักบัว ผักหอมบัวนี่ก็ปลูกเองพี่น้องอยู่บ้านนอกเรา มีก็กินบ่มีก็กินพี่น้อง แกะหอมแกะเทียมใส่เนาะ ที่ว่าเราปิ้งมาแล้ว ปอกเปลือกออกคักแน่เนาะ เพื่อเป็นการบ่เอาเปลือกมันเนาะ เราจะใส่แต่เม็ดมัน เนื้อมันค่อยแซ่บ
คิดกี่ตั้งจะอยู่ว่า
ยั่วเข้าไปพี่น้องจนกว่ามันสิแหลก
ไอ้ขาวเสียหมู ไม่ขาว
ยั่วๆเข้าไปพี่น้อง ยั่วแหลกๆเด้อ ไผบ่มักแหลกก็ยั่วส่ำใดส่ำหนึ่งก็คือแซ่บแล้วเนาะ อืม เว้าไปน้ำลายแตกไป เนี่ยใส่ปลาน้อยที่เรา เราเตรียมมาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาน้ำของมันมันแซ่บแซ่บตัวน้อยแต่ว่ามันแซ่บคักพี่น้อง นัวคัก มาต้มใส่น้ำปลาแดกแฮ่งนัวคัก ตำป่นนี่คือแบบว่ามันยืนหนึ่งเลยเนาะ ปลาส่วนนี้มันก็สิกิน มันสิกินเทา กินพวกไข่เนาะ สิมันดีพี่น้อง ใส่น้ำป่นเราเข้าไปพี่น้อง น้ำต้มป่นเรา จากนั้นโคเลโคเลโคเลพี่น้อง โคเลให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนสุดท้ายเอางามาคั่วจ้ะพี่น้องจ๋า คั่วงาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้มันไหม้ คั่วส่ำมันเหลืองแล้วพอเอาขึ้นแล้วเราจบเลยเนาะ จากนั้นมาขั้นตอนการปรุงพี่น้อง ผักที่เราลวกแล้ว ใส่น้ำป่นเราเข้าไปพี่น้อง คล้ายๆว่าเฮ็ดน้ำป่นมาซุปเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ไผอยากใส่ขิงก็ใส่เด้อ แต่สูตรเขาบ่มักใส่ขิง มัน มัน มันบ่เข้ากันคิดว่าเนาะ โดยส่วนตัวเราว่าคิดว่ามันบ่เข้ากัน ใส่งาที่เราเตรียมล่ะพี่น้อง ตำแล้วก็มาโรยลงเนาะ ยั่วแล้วก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง บ่มีหยังหลาย แซ่บหรือนัวก็ปรุงตามใจมักเนาะ นี่แหละจ้ะ ซุปผักยอดฮิตใน TikTok พี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น สีสันเป็นตาแซ่บคัก จากนั้นตักเสิร์ฟจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและติดตาม ฝากติดตามทาง YouTube ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ Facebook Fanpage ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ขาวคนลาวพากิน